สวัสดีครับผมแสนสถานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับมื้อนี้ซื้อเนื้อมาจุให้ พ่อกับลุงกินครับผม ซอยจุครับเฮ็ดแล้วครับแจ่วขมๆครับคันบ่ขมก็สิใส่อีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับ
เนี่ย
สิถามผู้เฒ่าว่าผมสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดแซ่บบ่ เอาบางๆหรือเอาแบบไหน
เอา
บางๆนะ
หนาๆ
นั่นโอ้ยแนวไหนนี่
เออ
เอาบางๆแล้วนั่นนะ
นะ หนานำบางนำเอานั่นแหละ
เบิ่งครับผักย่างยางหญ้านี่เก็บมาจากสวนครับ
ผักมาจากสวน
เอาหนาๆเอาแบบไหนเดี๋ยวนี้
ละอันแต่ละเก็บไป
แต่สำหรับผมกินน้ำบ่ได้หรอกครับ หน่อยมีดเข่ามือเด้อถือว่าเลียนยังโพนอีกแล้ว
เดี๋ยว
ว่าจะซิมก่อน
โอ้ แซ่บแซ่บ
เอาให้ลุง เอาก่อนกินบ่มีแนวแก่ดับข้าวกันดิ
โอ้ยมีอยู่ที่ละ
เอาดับข้าวกันก็ได้ตัว
เท่าก่อน ยังแซ่บเลย ขมอยู่หัก
ของแท้ครับ
เจ้าข้าวหนึ่ง
เบิ่งครับแนวแก่ข้าว เอาอีพ่อ ตะกี้บอกที่ว่าไทยโคราชตอนนี้คือบ่บอก
เอา
เนี่ย
แต่ก่อนพ่ออยู่โคราชเนาะเดี๋ยวนี้มัน เว้ามาทางนี้แน่แล้ว
มาอยู่โดนแล้ว
แต่ก็ยังเว้าบ่ได้คักดอก แต่ก่อนพ่อมานี่
ตับกับมีนะครับ
พ่อบ่ทันกล้ากินเด้นี่นั่นนี่
เป็นหยัง
จักพ่อย่านแต่ก่อน
ย่านหยัง
มาอยู่นี่ได้2 ปี
ฮะย่านหยัง
พ่อยังกิน บ่รู้พ่อบ่กล้ากินดิบ แต่เดี๋ยวนี้ ว่ามันสิจูงตัวเข้าท้องนะ เดี๋ยวนี้
บีบบักหน้าหัดเลย
เห็นตัว เดี๋ยวนี้ว่ามันจะจูงตัวเข้าท้องนะครับ
บีบหน้าหัดหัวจุ่มเขาเลย แซ่บคักขมคัก
แซ่บหลาย ยิบอ่ะ
เอาไหมตับหวานนี่
เอาตับหวาน
โอ้หวานจ่วยๆเลย
ข้างหลังก็จะเป็น คอกงัวผมนะครับ แต่ว่าเนื้อที่เอามาจูบ่แม่นเนื้ออยู่คอกผมหรอกครับ เป็นเนื้ออยู่ตลาดครับ คำใหญ่ๆเบิ่งกันนะคำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ เอาคือบ่เอาตับพันเนื้อให้เบิ่งแหน่พ่อ
ได้
ตับพันเนื้อให้เบิ่งแหน่
เด็กข้ากว่าได้ยังคำยังไง
โอ้ลืมเอาลูกโดดมาเนาะ
มีบ่ลูกโดด
นี่เนาะ
โอ้ยตบมือจังไดลูกโดดก็สิมาวางลงแล้ว
อยู่ต้นมัน
โอ้ยบ่แม่นถือไก่
อืม
ถือน้ำปานะเข้าไป
เอ้ยถึงน้ำปลากัน
มือสั่นแล้ว เออพันเอาพันให้เบิ่งเนี่ย
โอ้หวานหวาน หวานส้มชื่อดีตับเนี่ย
ก็เลยว่าตับหวานติ
อืม
ผมกินน้ำบ่ได้เด้อครับผมกินดิบบ่ได้มา เป็นปีแล้วครับแต่มันได้กี่บ่ได้แล้ว ลูกโดดอยู่ไสลูกโดดโดดมา
โอ้ย
พี่ครับลูกโดดครับ
มันโดด ถึงโดดกันย้อนมากครับเนาะ
อ่า อืม น่ะ
เออ
จุจุจุ
เบิ่งครับบรรยากาศป่าหญ้า ให้ไว้เลี้ยงงัวครับผม เบิ่งบรรยากาศข้างหลังก็เป็นคอกงัวครับ
ใช่เป็นข้างบ้านพัก
บ้านอันนี้ว่าเป็นบ้านหรอกครับกระท่อมน้อย ใจอีกบ่โดนหรอกครับก็สิบูรณะให้เป็นบ้านให้ได้นะครับ
ข้างบ้านจากข้างในเนาะ
กินน้ำบ่
อยากกินบ่เป็นหรอก
เอาคำใหญ่ๆเบิ่งนะคำใหญ่ๆ
เอาคำใหญ่ๆเบิ่งดูน่ะ
คำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆ
3 ตอนน่ะ3 ตอนน่ะลุงน้ำลงเอา3 ตอนน่ะ
โอ้ยมันค่าข้อจ้ะ
บ่ค่าเอา3 ตอนเอา คือบ่ดับข้าวอีกเทียนะมันสิ3 ตอนเลย
โอ้ย
โอ้3 ตอนนะครับเบิ่ง 3 ตอนนะครับ
เอาเลย เบิ่งครับเนี่ย
เบิ่ง เนื้อสดๆไปซื้อมา
ตักตัก
เป็นไดแซ่บบ่ฝีมือหลาน
แซ่บแซ่บ
อยู่ปากก็เลยข้าอยู่
<laughs> เอาห่วยห่วยห่วยแนวเด้อ
ทำยังไงก่อนเนาะ
คำใหญ่พุ่น
เอาละ
เบิ่งดับข้าวดับข้าวเด้อบัดนี้ดับข้าวครับเบิ่งดับข้าวครับ เบิ่งดับข้าว อี
บักลาปากตรงๆนะ อย่าไปปากเฉียงนะปากตรงนะ เออ
ครับผมก็ฝากติดตามช่องไม้พีเคแล้วก็ช่องดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขเลยนะครับโอ้ยเดี๋ยวมาจ่อยังไงเนี่ยเป็นไดพ่อกับลุงแซ่บวะ
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
แซ่บคัก
เอาจูให้เบิ้งก่อน
เนี่ย
อันเนี้ย
ก่อนไปนี่จูให้เบิ้งก่อน
ขมตายเบาเลี่ยงครับเนี่ย
เอาจูให้เบิ้ง
เออก็บ่ครบตาบ่เรื่องไง
ขอแบบสามตอนไหมลุงขอแบบสามตอน
ขอแบบสามตอนเอาสาม
เนี่ยละอัน
เอาสองตอนนั่นเหนียว
เนี่ย คำนี้บ่ได้ อืม ครับ
เป็นตาแซ่บครับ โอเคครับผมก็ฝากติดตามช่องแสนสถานไมพีเคแล้วก็ช่องดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงของ ดอกเหมยด้วยนะครับหมูหนูมันแหลดครับนี่ครับ มื้อนี้ซอยจุเนื้อครับ ผมสิมือหลังผมสิเฮ็ดคลิปหยังกะ ค่อยติดตามอีกเด้อครับว่าสิมากินหยังให้เบิ่งอีกครับ ต่อไปสิกินทั้งหลังคาของงัวพุ่นนะครับผม โอเคครับฝากติดตามนั่นด้วยครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
น้องไม้ต่อไปก็กินน่องงัวเลย
อาจจะเป็นคลิปกินน่องงัวก็ได้ โอเคหันโลด